สวัสดีครับคุณผู้ฟังตอนนี้ผมอยู่กับเงินจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท และนี่ไม่ใช่เงินของผมครับ แต่คือเงินของคุณผู้ฟัง เพราะเราจัดกิจกรรมแข่งเทรดบัญชี demo ลงทะเบียนบัญชีเงินปลอมเพื่อมาพิชิตรางวัลเงินจริง ถ้าชนะรับไปเลย หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับ เราแจกจริงและเราจะไปแจกถึงหน้าบ้านของคุณผู้ฟังด้วย ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังสามารถที่จะเอาที่หนึ่งไปได้นะครับ โดยกิจกรรมในครั้งนี้นะครับสามารถที่จะเข้าร่วมได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เพราะเราใช้บัญชี demo ในการแข่งขันเทรด วิธีการเข้าร่วมกิจกรรมนั้นง่ายนิดเดียวครับ เพียงแค่คุณผู้ฟังนั้นเปิดบัญชี exness ใต้ลิงก์ของเรา แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังมีบัญชี exness อยู่แล้วนะครับ วิธีการเข้าร่วมก็ได้เช่นเดียวกันครับ เพียงแค่คุณผู้ฟังนั้นเปิดบัญชี exness สามารถที่จะใช้เบอร์เดิม เพียงแค่เปลี่ยนอีเมลใหม่นะครับ คุณผู้ฟังก็สามารถที่จะลงทะเบียนกับ exness เพื่อเข้าร่วมกิจกรรมกับเราได้ทันทีเช่นเดียวกันครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังไม่ต้องการที่จะเปิดบัญชี exness ใหม่นะครับ คุณผู้ฟังก็สามารถที่จะแอดไลน์ at uhas Thailand เพื่อที่จะปรึกษากับแอดมินของเราได้เช่นเดียวกันครับ แม้กิจกรรมครั้งนี้นะครับจะเป็นครั้งแรกที่เราได้จัดกิจกรรมแข่งเทรดขึ้นมา แต่ผมรับประกันได้เลยว่านี่ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายอย่างแน่นอน อย่าลืมเข้ามาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ